Garmin Approach เอส หกสิบ นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้าน ร็อคลีไบค์ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สายชาร์จของลูกค้าเองไม่ได้มีปัญหานะครับ นี่นะฮะ ถอดสายชาร์จเครื่องก็แสดงโหมดนาฬิกาได้ตามปกตินะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ในโหมดวิ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวทัชสกรีนผิดนะครับ ปุ่ม back นะครับ ถูก นะครับ อันนี้ในโหมดวิ่งนะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้ผมย้อนกลับนะครับ การทัชสกรีนก็ยังคงสามารถทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ การเปิดซ่อมไม่ได้มีผลกระทบ ต่อชุดหน้าจอนะครับ ก็ในตัวนี้เป็นรุ่นที่มีการทัชสกรีนได้นะครับ ปุ่ม back นะครับ อันนี้ปุ่ม เปิดปิดนะครับนี่นะฮะสามารถที่จะ กดสั่งงานได้อันนี้เมนูนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะถ้าไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟแล้วก็จะกลับมาชาร์จไฟได้ตามปกติและต่อคอมพิวเตอร์ได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ